พัดลมไม่หมุน พัดลมไม่ติด ตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆก่อนจะไปหาช่าง ไปดูกันเลยครับ พี่น้องครับ พัดลมใครมีปัญหา เสียบปลั๊กแล้วเปิดไม่ติด อย่างนี้นะครับ ไม่ติดนะครับเกียร์สองก็ไม่ติด เกียร์สามก็ไม่ติดนะครับ นะครับ เสียบปลั๊กแล้วไม่ติดอันดับแรกนะครับ เราจะแนะนำอย่าเพิ่งไปหาช่างนะครับ ให้เราตรวจเช็คดูก่อนครับ อันดับแรกนะครับ เราถอดปลั๊กก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ก่อนที่เราจะตรวจเช็คพัดลมว่าเราไม่หมุนนะครับ หรือไฟไม่เข้า เรามีแค่ควงแค่หนึ่งตัวนะครับ เพื่อตรวจเช็คครั้งนี้ว่ามันเป็นเพราะอะไรก่อนเรามาครับด้านหลังนะครับ มันจะมีด้านล่างนะครับ ตรงที่สวิตช์ปิดเปิดของเรานี่นะครับหันลงมาเลยครับ แค่น็อตสี่ตัวครับดูใกล้นะครับ เดี๋ยวมองเห็นครับต่อมาไหนนะครับวางไว้ก่อนเราเห็นด้านในนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ จะมองดูจะชัดนะครับนะครับ จะมีแผงด้านในอย่างนี้นะครับ มันจะมีฟิวส์หลอด หลอดตัวหนึ่งนะครับ ก่อนไฟจะเข้าเครื่อง ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ พัดลมยี่ห้อนี้จะฟิวส์อยู่ข้างล่างนะครับรถดึงออกมาเช็คดูก่อนว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ ฟิวส์หลอดมันจะมีถ้ามันขาดนะครับ มันมีลวดเส้นหนึ่งเล็กๆ อยู่ด้านในนะครับ ถ้ามันขาดเราจะมองดู แต่ถ้านะครับ เราจะมองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่ามันขาด หลังจากนั้นนะครับ ถ้ามันขาดเราก็ไปซื้อมาใหม่มาเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราเราใส่ฟิวใหม่ฟิวหลอดนะครับ ใส่ใหม่นะครับ เราก็เสียบปลั๊กลองดูนะครับ เสียบปลั๊กลองดู เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมาอย่าเพิ่งปิดนะครับ ตอนนี้เผื่อไม่ติดนะครับเดี๋ยวต้องรื้ออีกนะครับกดดูอ๋อหมุนครับ เห็นไหมครับ เกียร์สองเกียร์สามครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ปิดเข้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าลักษณะนี้คือ ฟิวขาด นะครับ ฟิว ของพัดลม บางทีก็อยู่ล่างบางยี่ห้อก็อยู่ข้างบนอยู่ข้างในขดลวดนะครับ บางยี่ห้อจะอยู่ข้างในขดลวดนะครับแต่ยี่ห้อนี้อยู่ข้างล่างง่ายหน่อยนะครับไม่ต้องรื้อเยอะนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม นะครับ คือน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าคงมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับที่ มีปัญหาพัดลมไม่หมุนก่อนจะไปหาช่างนะครับ ถ้าเราหิ้วพัดลมเราไม่หมุนไปหาช่างนะครับ อย่างน้อย ตีแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับแค่ฟิวขาดนี่แหละครับก็เปลี่ยนฟิวให้เราผมเคยเจอมาแล้ว